สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายก็คือเพื่อพุงยุบกันนะครับ
ค่ะกับสี่ท่า Plank ค่ะ
ครับผมโอเคอ่ะเราทำ plank เตี้ยก่อนเลยครับผม โอเคเสร็จแล้วเราทำเหมือนกับ spider คือว่าเอาเข่านะครับเฉียงข้างมาแตะซ้ายขวาโอเคไปเลยครับสิบครั้งหนึ่งไปครับสอง สาม สี่
ยุบพุงอ่ะ
ห้าเก่งพุงไว้นะครับหก
เก่งพุง
เจ็ด แปด เก้า สิบและที่สำคัญก้นต้องไม่โด่งด้วยนะครับอันนี้คือท่าที่หนึ่งครับผม ท่าที่สองโอเคทำ plank เตี้ยเหมือนเดิมครับผม โอเคเราจะโยงก้นขึ้นนะครับสิบครั้งนะครับโอเคไปครับผมหนึ่งโอเค สองดีครับ สามโอเคลงลงมาปรับปกติสี่ ห้า ดีครับ หกอ่า เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายครับผมสิบโอเค นะครับแล้วเดี๋ยวดูท่าที่สามต่อครับ ท่าที่สามเราทำแพลงสูงครับผมโอเค กางขาออกนะครับขาให้ขากว้างนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอามือขวามาแตะที่ซ้ายนะครับสิบครั้งครับผมไปครับหนึ่งโอเคสองเสร็จแล้วกลับไปกดก้นโอเคครับผมสามดีครับผม สี่โอเค ห้าเก่งท้องไว้ครับผมหก เจ็ด แปด เก้าและสุดท้ายครับผม สิบโอเค ท่าที่สี่เราทำแพลงสูงเหมือนเดิมนะครับโอเค อ่าเก่งหน้าท้องไว้นะครับเราจะกางขาไปนะครับซ้ายขวาสิบครั้งครับไปหนึ่ง สอง สามอย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้สี่ห้าก้นไม่โด่งหก เจ็ด แปด เก้าและสุดท้ายครับผมสิบโอเค สี่ท่านะครับที่จะช่วยเราพุงยุบได้
ค่ะค่อยๆฝึกกันไปนะคะทำ
ครับผม
สองถึงสาม เซตตามกำลังค่ะคลิปดีๆแบบนี้จ้า
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้ค่ะ
เจอกันครับผมบ๊ายบาย